คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการพลัดตกหกล้มของผู้สูงอายุเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่สูงเป็นอันดับ 2 รองลงมาก็เพียงแค่อุบัติเหตุบนท้องถนนเท่านั้นเองนะครับและสิ่งที่ได้เป็นของแถมตามมาก็คือกระดูกที่แตกและกระดูกที่หักกว่าที่พวกเขาจะพักฟื้นใช้เวลารักษาตัวยาวนานกว่าพวกเราหลายต่อหลายเท่าจนบางคนบอกว่านี่มันเป็นฝันร้ายของผู้สูงอายุเลยก็ว่าได้ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีสถิติจากกรมควบคุมโรคระบุไว้ว่าผู้สูงอายุ30%จะพลัดตกหกล้มทุกปีนะครับและ20%ของคนที่หกล้มจะบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องฟังดูแบบนี้แล้วเป็นอะไรที่เรามองข้ามหรือละเลยไปไม่ได้เลยนะครับคำถามสำคัญก็คือเราจะมีวิธีการใดครับที่จะลดความเสี่ยงการพลัดตกหกล้มของพ่อแม่ที่เรารักหรือจะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้เขาแข็งแรงได้ยังไงเมื่อเวลาหกล้มไปกระดูกจะได้ไม่แตกหรือหักง่ายๆวันนี้มีคำตอบนะครับอยากให้ตั้งใจฟังกันเราเชิญคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมานั่นก็คือนายแพทย์ชวาลวุฒิเติมตะนันท์แพทย์ศัลยกรรมข้อสะโพกและข้อเข่าเทียมโรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินสวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับคุณโจอี้
วันนี้มาขอความรู้หน่อยครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เวลาที่เขาพลัดตกหกล้มสิ่งที่ได้เป็นของแถมตามมาคือกระดูกแตกกระดูกหักส่วนไหนที่คุณหมอเจอว่าเขาหักบ่อยที่สุดหรือแตกบ่อยสุดนะครับคุณหมอ
ครับในผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีภาวะกระดูกพรุนซ่อนอยู่แล้วนะครับทีนี้พอเขาเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแค่ลื่นล้มธรรมดาเนี่ยคนที่สุขภาพแข็งแรงดีทั่วๆไปเนี่ยเขาก็กระดูกไม่หักนะครับแต่ในผู้สูงอายุปุ๊บเนี่ยล้มปุ๊บเอาตรงไหนลงพื้นตรงนั้นหักเลย
มันเหมือนมันเปราะอยู่แล้ว
ใช่มีความเปราะอยู่แล้วพอเอาตรงไหนลงพื้นก่อนอันนั้นหักก่อน
โอ้นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ทุกส่วนอยู่ที่ว่าเอาส่วนไหนลงก่อน
ถูกต้องใช่ครับทีนี้เนี่ยในทางปฏิบัติจริงแล้วก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีที่หนึ่งเลยคือข้อมือหักนะครับถ้าเกิดว่าล้มไปข้างหน้าแล้วเขาเอาข้อมือลงยันพื้นข้อมือหักเลย
โอ้
ถ้าเกิดลื่นล้มเอาหลังลงเอาสะโพกลงหลังหักถ้าล้มเอาหลังลงหลังหักถ้าล้มเอาสะโพกลงสะโพกหัก
น่ากลัวมากเลยครับ
ใช่ครับหักง่ายมาก
และเห็นวันนี้ก็คุณหมอก็เอาตัวอย่างกระดูกที่พรุนของผู้สูงอายุมาให้ดูด้วย
ใช่ครับก็คือปกติแล้วเนี่ยดูตัวกระดูกโครงสร้างกระดูกปกติของคนทั่วๆไปเนี่ยคนที่แข็งแรงดีเนี่ยโครงสร้างภายในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีความหนาของตัวกระดูกเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความแน่นอยู่ข้างในทำให้กระดูกเนี่ยสามารถที่จะรับแรงกระแทกเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้สบายมากแต่ในผู้สูงอายุเนี่ยกระดูกโครงสร้างกระดูกข้างในเนี่ยเขาจะบางลงค่อยๆบางลงไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าภาวะกระดูกพรุนนะครับซึ่งภาวะกระดูกพรุนเนี่ยคืออะไรคือภาวะที่ความแข็งแกร่งของกระดูกเนี่ยมันลดลงจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่กระดูกเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแตกหักได้ง่ายมากความน่ากลัวก็คืออุบัติเหตุแค่นี้เล็กๆน้อยๆพอผู้สูงอายุล้มเสร็จปุ๊บกระดูกหักเลยบางคนร้ายกว่านั้นก็คือพอล้มไปปุ๊บเอาข้อมือลงจังหวะแรกข้อมือหักจังหวะต่อไปสะโพกลงสะโพกหักมีนะครับมีที่ว่าหักคนเดียวเนี่ยเบิ้ล 2-3 จุดเรียกว่านอนแมปติดอยู่กับพื้นเลยทันทีทันใดตรงนั้นเลย ครับ
แล้วเห็นบอกว่าไอ้ที่มันเป็นฝันร้ายของผู้สูงอายุอะครับสิ่งที่มันตามมาจากกระดูกแตกกระดูกหักมันคืออะไรครับทำไมถึงเป็นฝันร้ายครับคุณหมอ
สิ่งที่แย่ก็คือว่าไอ้ตัวกระดูกที่พรุนแล้วหักเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการซ่อมแซมเนี่ยต่ำมากหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีไหนก็ตามก็รักษายากหมดนะครับไม่ว่าจะรักษาด้วยการใส่เฝือกหรือผ่าตัดก็ตามกระดูกพวกนี้จะติดยากติดช้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้กระดูกเนี่ยติดผิดรูปได้ด้วย
ติดผิดรูป
ใช่ได้หมดเลยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่รักษายากรักษาช้าทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้ช้า
ครับ
ทีนี้เป็นผู้สูงอายุอยู่แล้วฟื้นตัวได้ช้าก็อาจจะเกิดภาวะติดเตียงนะครับก็คือหลังจากสะโพกหักกระดูกสะโพกจะหายกว่าจะติดเข้ารูปดีกว่าจะกลับมายืนเดินได้ก็อีก
อืม
2-3 เดือน
อืม
ผู้ป่วยก็จะติดอยู่บนเตียงทำให้การรักษาเนี่ยมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นแผลกดทับนะครับหรือว่ามีติดเชื้อแทรกซ้อนลิ่มเลือดอุดตันในขาในปอดอะไรพวกนี้ครับหลายเคสไม่สามารถที่จะกลับมายืนเดินได้และก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก
ครับ อ๋อ ทั้งที่จุดเริ่มต้นมันมาจากแค่หกล้ม
ใช่แล้วเพียงแค่ลื่นล้มเท่านั้น
บางคนกลับมาเดินไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าพอกระดูกมันพรุนการที่มันจะรักษาตัวหรือ
ใช่ครับไม่สามารถกลับมายืนเดินได้เลย
recovery ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันมีปัญหาแทรกซ้อนอย่างที่คุณหมอบอกและสิ่งหนึ่งที่ผมคาดเดาและรู้สึกได้ว่าถ้าคนที่อยู่บนเตียงนานๆเซลล์ในร่างกายมันก็ลดลงด้วย
แน่นอนครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณหมอ
จากด้านอารมณ์เนี่ยคือเขาจะซึมเศร้าเลยส่วนใหญ่ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดก็คือเขาจะซึมเศร้าเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำได้ในอดีตเขาไม่สามารถกลับไปทำได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจิตใจเขาจะดาวมากดำดิ่งเลยล่ะครับเรียกว่าอย่างนั้นเลยทุกคนก็จะทานข้าวได้น้อยลงผอมลงยิ่งไปกันใหญ่เรียกว่าเกิดเป็นวงจรอุบาทคนคือกระดูกก็ยังไม่ติดสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ถดถอยเกิดความซึมเศร้าสุดท้ายการหายก็ยิ่งช้าออกไปอีกหรือไม่หายเลยผลกระทบมันยังไม่จบแค่นี้คือมันยังสามารถที่จะส่งผลไปที่ญาติที่ดูแลอีกญาติบางคนเนี่ยเดิมทีสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ก็ต้องกลับมาดูแล
ไปไหนไม่ได้
ใช่กลับมาดูแลผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้ 2-3 เดือนก็ตกงานแล้วล่ะครับเขาเรียกว่าชีวิตเปลี่ยนคือชีวิตเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวคนไข้ฮะแต่เปลี่ยนทั้งบ้านเลยเปลี่ยนกันทั้งบ้านเลยทีเดียวก็มีหลาย
ครับ
family ที่ประสบเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังว่าโหลุงนี้เรารักษากระดูกพรุนแล้วป้องกันไม่ให้เกิดกระดูกหักดีกว่า
ผมเห็นด้วยมากครับ
ซึ่งอันนี้ก็ตรงตามตำราเลยครับเขาก็พบว่าการรักษาเพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนเนี่ยได้ประโยชน์มากมากกว่าการปล่อยให้ผู้ป่วยเกิดภาวะกระดูกหักจากการที่เราไม่ได้ละเลยไม่ได้รักษากระดูกพรุนแล้วสุดท้ายต้องมาตามเก็บรักษากระดูกพรุนที่หักไปแล้วเนี่ยรักษายากมากใช้เวลานานมากเสียค่าใช้จ่ายสูงมากด้วย
ครับ คุณหมอแต่ว่าก็จะมีผู้ใหญ่บางคนที่เขามีความดื้อและเขาจะเชื่อว่าเฮ้ยกระดูกแตกอะแบบแค่เป็นรอยร้าวอะไรเงี้ยหักหรืออะไรเงี้ยปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายเองร่างกายมันรักษาได้คุณหมอจะบอกยังไงครับ
ในทางธรรมชาติปกติแล้วกระดูกเราเนี่ยมีความสามารถที่จะพยายามซ่อมแซมตัวเองในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่การที่ซ่อมแซมตัวเองในระดับหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอันที่หนึ่งเลยก็คือตัวของเขาเองเขาจะต้องมีคุณสมบัติในการที่เขาจะซ่อมตัวเองได้ดีนะครับก็คือต้องไม่มีภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนต้องมีเรียกว่าไม่มีภาวะทุพโภชนา ก็คือเขาจะต้องบำรุงร่างกายของตัวเองเนี่ยด้วยอาหารที่มีประโยชน์อยู่เป็นประจำใช่ครับแล้วก็สำคัญมากก็คืออายุของตัวเขากับโรคประจำตัวปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เขาก็เข้าใจว่าเอ้ยเมื่อก่อนก็เคยหักก็ไม่เป็นไรกระดูกติดได้ตอนนี้ฉันหักที่อายุ 60-70 ก็คงจะเหมือนตอนนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเป็นหนังคนละเรื่องใช่ครับกลายเป็นว่ากลับไปยืนเดินไม่ได้กระดูกก็ไม่ติดสักทีเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับนะครับก็ไปเป็นแบบนั้น
ไม่เหมือนเดิมนะ อันนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยภายในที่ทำให้กระดูกหักแล้วมันไม่ได้หายง่ายดังเดิมทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าแล้วถ้าเป็นปัจจัยภายนอกอะคุณหมอมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรามีความเสี่ยงที่จะหกล้มได้ครับคุณหมอ
ครับก็คือว่าการที่เกิดกระดูกหักในผู้สูงอายุในผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนซ่อนอยู่เนี่ยนอกจากที่เราจะต้องคำนึงถึงปัจจัยของตัวเขาเองในร่างกายของตัวเขาเองแล้วเนี่ยเรื่องอาหารเสริมหรือว่าเรื่องภาวะกระดูกพรุนที่เราจะต้องรักษาแล้วเนี่ยปัจจัยภายนอกก็เป็นส่วนสำคัญก็คือถ้าไม่มีอุบัติเหตุล้มผู้ป่วยกระดูกพรุนก็อาจจะไม่หักดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอามาคำนึงถึงเสมอนะครับปัจจัยภายนอกคืออะไรคือสิ่งแวดล้อมที่ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอยู่อาศัยอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผู้สูงอายุเขาลื่นล้มอยู่แล้วแบบนี้ต้องได้รับการแก้ไขมันมีอะไรบ้างก็เช่นพื้นที่มันลื่นนะครับพื้นที่มันเป็น step หรือว่าพื้นที่มันไม่เรียบอะไรพวกนี้อันนี้เป็นสาเหตุอันนึงเลยที่ทำให้เกิดภาวะลื่นล้มนะครับอันที่2เลยก็คือแสงสว่างที่อยู่ตรงตำแหน่งนั้นแสงสว่างน้อยใช
แสงสว่างน้อ่ย
แสงสว่างน้อยอย่างเช่นแบบว่าเป็นแสงสลัวสลัวหรืออะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยลื่นล้มเยอะนะครับอันที่3ก็คือการทรงตัวของผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆแย่ลงเมื่ออายุเยอะขึ้นทุกคนจะสังเกตได้ว่าการทรงตัวของเขาจะแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องมีราวจับในตำแหน่งที่เขาจะต้องมีการลุกขึ้นยืนลุกขึ้นลงนั่งลุกยืนจากเตียงอะไรเงี้ยอันนี้สำคัญมากครับหลักๆแล้วก็คือจะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ในทางปฏิบัติจริงเราก็จะพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขามักจะให้ประวัติคล้ายๆกันเลยครับถ้าเกิดล้มและหักมาที่โรงพยาบาลนะก็คือเขาจะลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนมันเป็นไปตามที่ผมบอกเลย
ครับ ความมืด
1คือแสงไม่พอเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เป็นช่วงกลางคืน
ครับ
อันที่2ก็คือพื้นลื่นและเป็น step ห้องน้ำก็มักจะเป็น step แล้วก็มีความลื่นอยู่ระดับหนึ่ง
มีธรณีประตูอยู่
ใช่อันที่3ก็คือไม่มีราวจับเนี่ยครับพอสมการมันครบ3ตัวปุ๊บล้มเลยหักเลย
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอแนะนำ Healthy Lifestyle หน่อยครับสำหรับผู้สูงอายุจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่กลุ่มผู้สูงอายุอย่างเดียววัยรุ่นหรือว่าคนที่เริ่มมีอายุเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุนได้แนะนำหน่อยว่าควรดูแลตัวเองยังไงครับ
ใช่ จริงๆแล้วครับภาวะกระดูกพรุนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดในผู้สูงอายุแต่มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเป็นหนุ่มสาวแต่เกี้ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หนุ่มสาวเลยเพราะว่ามวลกระดูกของเราเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเมื่ออายุเกิน30อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีคนรู้นะฮะคือมวลกระดูกเราเนี่ยจะดีมาตลอดเลยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆจนกระทั่งอายุ30หลัง30แล้วมวลกระดูกเรามีแต่ลดไม่ว่าเราจะทำยังไงมันก็ลดแต่ต้องชะลอการลดของมวลกระดูกเนี่ยให้ได้ช้าลงที่สุดนะครับทำยังไงอันที่1เลยคืออาหารที่ทานเนี่ยอาหารที่ทานจะต้องมีแคลเซียมกับวิตามินดีให้มันเพียงพอปรากฏว่าจุดมันอยู่ตรงนี้ฮะก็คือว่าอาหารของคนไทยอ่ะแคลเซียมกับวิตามินดีมันต่ำมาก เมื่อเทียบกับอาหารของฝรั่ง อาหารของชาวต่างชาติเนี่ยที่เขามีแบบdaily product แบบเป็นนมเนยอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับเขาทานอย่างนั้น3มื้อ แต่ของเราทานเป็นข้าว มันไม่พอแคลเซียมกับวิตามินดีในอาหารของคนไทยไม่เพียงพอ อันนี้จะต้องมีการบำรุงแน่นอนนะครับจะต้องมีการเสริมบำรุงแคลเซียมกับวิตามินดี ให้มันอยู่ในระดับที่ร่างกายเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้นะครับรักษามวลกระดูกของเรานะครับแล้วก็อันที่2คือต้องมองว่ากระดูกของเราเนี่ยมันเป็นธนาคาร มันเป็นแคลเซียมแบงก์มันเป็นแคลเซียมแบงก์เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดทานแล้วผมทานหยุดหยุดอ่ะจะมีประโยชน์ไหมมีก็ยังมีอยู่ดี เพราะให้มองว่าเหมือนเป็นการเติมแคลเซียมเข้าไปในธนาคารของเรา
อ๋อแต่ธนาคารนี้ไม่มีดอกเบี้ยให้นะครับ
นะครับ <laughs>
มีแต่ดอกที่เก็บจากเราเพราะฉะนั้นมันต้องเติมแคลเซียมเข้าไป
เออ ใช่ แต่ประโยชน์ของมันจะอยู่ในอีกนู่นนะในตอนที่เราสูงอายุซึ่งเราจะไม่รู้สึกว่าการทานแคลเซียมตอนนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรกับเรา ซึ่งหลายคนก็เลยไม่ทาน ผมก็พยายามบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ในอีก 20-30 ปีข้างหน้าคุณจะขอบคุณที่คุณทานแคลเซียมในวันนี้
พี่ๆได้ยินคุณหมอแนะนำแล้วนะครับว่าควรจะหาตัวช่วยมาเสริมให้กระดูกของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในวัยแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับนี่คือแคลเซียมเสริมพร้อมวิตามิน D3 เหมาะสำหรับวัย 50 plus นะครับซึ่งตัวนี้จะมีแคลเซียม 600 มิลลิกรัมและมีวิตามิน D3 400 IU ซึ่งพี่ๆในวัยนี้นะครับจำเป็นต้องได้รับวิตามิน D 400 IU มากกว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวถึง 2 เท่าด้วยกันความพิเศษของตัวนี้นะครับนั่นก็คือการแตกตัวที่เร็วเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับภายในเวลา 90 วินาทีก็แตกตัวได้ถึง 100% และยังละลายเร็วเมื่อเทียบกับตัวอื่นในท้องตลาดนะครับยิ่งละลายเร็วร่างกายก็สามารถดูดซึมได้ไวมากขึ้นจะส่งเข้าสู่กระแสเลือดและไปเสริมสร้างให้กระดูกของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าครบจบเพียงแค่รับประทาน 1 เม็ดพร้อมอาหารนะครับก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายพี่ๆในแต่ละวันแล้วแหละครับมั่นใจได้เลยครับว่าแคลเซียมเสริมพร้อมวิตามิน D3 เหมาะกับวัย 50 plus ก็จะช่วยเรามีกระดูกที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราพลัดตกหกล้มก็จะช่วยลดความเสี่ยงกระดูกแตกหรือกระดูกหักได้นะครับและยังสามารถป้องกันและรักษาโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเวลาหกล้มมากระดูกแตกกระดูกหักรักษากันนานเลยฝากไว้นะครับนี่ครับแคลเซียมเสริมพร้อมวิตามิน D3 เหมาะกับวัย 50 plus ครับ
นะครับนอกจากแคลเซียมแล้ววิตามินดีก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็ตัวแคลเซียมเนี่ยควรให้ได้ไปดูที่แคลเซียม element เลยว่าเนื้อแคลเซียมเนี่ยกี่มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าในวัยหนุ่มสาวเนี่ยให้ได้ 500 600 ของแคลเซียม element เนื้อแคลเซียม element ต่อวันถือว่าใช้ได้ ส่วนวิตามินดีเนี่ยอยากได้ 1,000 IU ต่อวันนะครับจะประมาณนี้ใช่
ต่อวัน
เริ่มสะสมตั้งแต่วันนี้ในอนาคตตอนที่เป็นผู้สูงวัยเราจะแข็งแรง
อ๋อ
อันนี้สำคัญมากทีนี้อันที่2บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นก็ทานอย่างเดียวแล้วก็นั่งติดจอเล่นเกมต่อไปได้ไหม ไม่พอเหมือนกันนะครับ ต้องมีการออกกำลังกายด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
อ้าว อืม
และให้มันเหมาะสมกับวัยของเราเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เพราะเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายจะรับรู้ครับว่าร่างกายเราเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีการหลั่งพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆออกมานะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ตัวแคลเซียมกับวิตามินดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระดูกได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ทานแคลเซียมวิตามินดีถึง
อืม
แต่ไม่ออกกำลังกายก็จะสู้คนที่ทำทุกอย่างครบๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเหมาะสมตามวัย แล้วทานอาหารบำรุงให้มันพอดีเพียงพอเนี่ยตอนที่เขาเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเขาก็จะมีกระดูกที่แข็งแรงกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแน่นอนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ สรุปสั้นๆ คือนอกจากการทานพวกอาหารเสริมอาหารบำรุงอาหารเสริมให้มันเพียงพอแล้วเนี่ยก็ต้องมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมตามวัยด้วยนะครับแล้วก็ควบคู่กันไปก็คือปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัยไม่สุ่มเสี่ยงต่อการลื่นล้ม
อืม ใช่ครับ อืม โอ้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเพราะว่าผมจะเข้าใจว่าคนที่มีภาวะกระดูกพรุนเนี่ยจะต้องอายุเยอะขึ้นไปแต่คุณหมอเฉลยแล้วเมื่อกี้ว่า30ขึ้นไปเนี่ยเริ่มแล้วนะที่มีภาวะกระดูกพรุนแต่มันอาจจะน้อยจนเราไม่รู้สึกตัวสิ่งสำคัญคือต้องตรวจร่างกายเป็นประจำเพื่อวัดความหนาแน่นของมวลกระดูกจะได้รู้ว่าควรเสริมอะไรควรแก้ตรงไหนเพื่อเวลาเราแก่ไปเนี่ยเราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยและลดความเสี่ยงกระดูกแตกกระดูกหักในอนาคตได้อีกด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยที่มาแบ่งปันความรู้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ